สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ จุงกาแม่ปวนลูกเมียจ้า วันนี้บางยาชวนชิมพามากินต้มแซ่บขมๆค่ะ แล้วก็แซ่บๆ <laughs> เป็นต้มเนื้อวัวค่ะ บางคนเขาจะต้ม
เนื้อเศษครับผม ผสมเครื่องในด้วยครับผม มีไส้
มีทั้งไส้ มีทั้งเครื่องในเลยค่ะ
กินกับข้าวครับผมนี่ข้าวสวย
ๆมีแบบเนี่ยนี่
กลับมาสด
สดร้อนๆอากาศเย็นๆค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
โอ้อร่อยมาก วันนี้ลมทั้งวันนะครับผม
ลมเย็นสบาย
ลมเย็นสบายมาก
ต้มแซ่บค่ะ
ใช่ครับ
เปื่อยกำลังดีเลยค่ะ ถ้าไม่เผ็ดก็มีลูกโดด ต้มแซ่บร้อนๆกับอากาศเย็นๆค่ะ เข้ากันเข้ากัน
กินกับข้าวสวยข้าวหอมมะลิครับผม ลูกโดด
พริกสวยค่ะพริกอ่อนสวยๆลูกใหญ่ พริกสวยๆลูกใหญ่มาก นี่เป็นพวกเอ็นค่ะ เอ็นเราต้มจนเปื่อยเคี้ยวง่ายค่ะ เนื้อวัวแถวบ้านสดสวยค่ะ แต่พี่ยาชอบต้มเอาซื้อเนื้อเศษมาต้ม แล้วก็พวกเครื่องในค่ะเอามาต้มรวมกัน เปิดน้ำร้อนๆ ขมๆเผ็ดๆแซ่บๆ ชิ้นพอดีคำค่ะ เคี้ยวง่าย สดน้ำร้อนๆค่ะ
อืม
อากาศเย็นๆสดน้ำร้อนๆชุ่มคอ
ภาษาสุรินทร์ก็เรียกสลอใส่กูครับผม ใส่เศษ
ลาใส่เซต ระวิ่งระวิ่งแตกแตกจะไงมองปะโอน
หมดเนี่ย
เที่ยวตะเกียบตะเกียบละเฮิดละเฮิดพอทะลักกระดาวกระดาวตะเราเนี่ยเลย เนื้อเศษต้มเปื่อยๆแล้วเคี้ยวมันอร่อย
หอมด้วย
มีความหอมเลยค่ะ ขมนิดๆเผ็ดหน่อยๆเข้ากันเข้ากัน สดน้ำร้อนๆ เป็นพวกเอ็นค่ะ เอ็นปนเนื้อ
อากาศเย็นเงี้ยมันจะเป็นไข่เร็วมากเลย
เราต้องต้มร้อนๆต้มร้อนๆก็มาซดค่ะ ถ้าไว้นาน มันจะเป็นไข ไส้นี้เปื่อย เคี้ยวง่ายเลยค่ะ มันจะเป็นพวกไส้ ลม อันนี้เป็นพวกเอ็นค่ะ เนื้อปนเอ็น เนื้อปนเอ็นจะอร่อย จะมีความเป็นกรึบๆ เคี้ยวมันทุกคำ นี่เป็นไส้ค่ะ ไส้จะเปื่อยเคี้ยวมันมาก เคี้ยวไปมีความกรึบๆ ไส้เครื่องในเขาจะกรึบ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  พวกไส้
ต้มมาร้อนๆครับเมื่อกี้ เริ่มนี่แล้วเนาะ เริ่มเย็นแล้ว
เริ่มเย็นค่ะ
อากาศมันเย็นครับผม
เริ่มเป็นไข่แล้ว
<laughs> อากาศมันเย็นครับ ดู
เริ่มไข่แล้วค่ะ ก็กินไปไม่กี่นาทีเริ่มไข่แล้ว <laughs> น้ำเริ่มไข่ค่ะ แต่ว่าเนื้อยังอร่อยเหมือนเดิม เย็นไม่เย็นแกงเนื้อ จะเริ่มเป็นไข่แล้ว
ลมแรงด้วย เริ่มก่อตัวแล้ว <laughs>
เสียงลม
เสียงลมครับ ดูเสียงลม ดู ลมทั้งวันครับผม
ลมเย็นสบาย
แถวบ้านผม แถวสุรินทร์ลมทั้งวันอ่ะ
ลมเย็นสบายมากค่ะ แต่ถ้าช่วงเช้าจะหนาว <laughs> พอดีหน้าบ้านมีสระด้วย ยิ่งแต่เย็นค่ะ ดู แกงเราแป๊บเดียวค่ะ เริ่มเป็นไข่แล้วตอนนี้ เขาจะไข่เร็วมากเลยถ้าอากาศเย็น สุดขึ้น
อากาศก็เย็นเย็น
ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และกดติดตามให้เราด้วยค่ะ ช่องบองยาชวนชิมค่ะ วันนี้พวกเราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ